ตำนานแม่กาหลง มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งได้แต่งงานกัน ฝ่ายชายหน้าตาดี คมเข้ม ฝ่ายหญิงผิวคล้ำ สวยคมชื่อกาหลง เมื่อแต่งงานกันก็มาเช่าบ้านที่เคยเป็นของนายอำเภอเก่า ซึ่งย้ายไปอยู่กับลูกๆที่กรุงเทพ ชีวิตคู่ช่วงแรกก็รักกันหวานชื่น เมื่อเวลาผ่านไป ฝ่ายชายก็เริ่มเจ้าชู้ ความทุกข์จึงมาตกที่แม่กาหลง นางหึงหวงสามี จนได้ทะเลาะกันทุกวัน เวลาผ่านไปความรักของสามีก็ไม่มีเหลือ วันหนึ่งแม่กาหลงลงมาทำครัว รู้สึกตัว ร้อนร้อนลุ่มลุ่ม เมื่อเย็นวันนั้นเธอก็ได้เสียชีวิตลง แต่ชาวบ้านแถวนั้นยังคงเห็นวิญญาณแม่กาหลงอยู่บนเรือนไม่ยอมไปไหน ขณะนั้นหลวงพ่อจรัญเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน ต้องการสร้างโรงครัว จึงได้ซื้อไม้บ้านแม่กาหลง เมื่อถึงวันรื้อ หลวงพ่อขึ้นไปบนบ้าน บ้านก็สั่นไหว ท่านจึงกล่าว พี่น้องทุกคนที่อยู่บ้านนี้ เจ้าของบ้านก็ดี มาอยู่ที่นี่ทำไมเล่า ไปอยู่วัดด้วยกันนะ ไปอยู่วัดเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ในอบายเป็นเปรตไม่ดีแน่ ช่วยกันรื้อช่วยกันปลูกเป็นโรงครัว เพื่อทำอาหารถวายแก่พระภิกษุสงฆ์และช่วยกันเลี้ยงพุทธศาสนิกชน เพื่อได้ความสะดวกในการบำเพ็ญกุศล บ้านจึงสงบลง เวลาผ่านไปโรงครัวก็สร้างเสร็จ ไม่นานแม่ครัวของวัดคนหนึ่ง ก็พูดขึ้นมาว่า พวกเรานี่บาปเหลือเกินแอบขโมยของวัด เอากะปิหอมปลาของวัดกลับบ้าน ท่านเชิญเรามาเจริญวิปัสสนา เราทนดูไม่ได้ เจ้าอย่าเอาไปนะ เจ้าจะมีบาปกลายเป็นเปรต เราเคยเป็นเปรตที่บ้านหลังนี้ เราได้รับผลกรรมของเปรต ผูกใจอำนาจของโลภะ โทสะโมหะ สามีของเราเจ้าชู้มาก เราตายแล้ววิญญาณจึงมาอยู่ที่บ้าน แต่โชคดีที่ท่านมาซื้อบ้านหลังนี้มาเป็นโรงครัว เราตามท่านมาช่วยรื้อช่วยปลูกจนสำเร็จ เหล่าคนทำครัวก็เลยสรุปได้ว่าเป็นผีแม่กาหลง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าขโมยอีกเลย วันหนึ่งมีกลุ่มข้าราชการมาขอพักค้างแรมที่วัด วันนั้นเป็นวันพระ พระจึงอยู่ในโบสถ์ทุกรูป ตอนเช้าหลวงพ่อรู้ข่าว ก็รีบมาพูดคุยกับข้าราชการกลุ่มนี้ด้วยความเป็นห่วง เพราะไม่มีใครดูแลเลย ซึ่งกลุ่มข้าราชการก็บอกหลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วง ข้าวปลาอาหารไม่ขาดเลยแถมตอนไปเข้าห้องน้ำยังตามมาเปิดไฟให้ด้วย หลวงพ่อได้ยินก็ตกใจ เพราะเมื่อคืนไม่มีแม่ครัวอยู่เลยสักคน ท่านจึงถามลักษณะผู้หญิงคนนั้น ก็ได้คำตอบว่าหน้าสวยคมผิวคล้ำ เอาข้าวปลาอาหารน้ำชากาแฟมาบริการ เป็นเหตุการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีคนเห็นแม่กาหลงอีกมากมาย เช่น มานั่งวิปัสสนามาช่วยครัว สิ่งที่แม่กาหลงทำทำให้เธอพ้นสภาพจากเปรตไปสู่เทพธิดาตามบุญกุศล ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณครับ